โอเค วันนี้เนี่ย คือเทนพี่ให้เทนเนี่ยไปลองเล่นถูกไหม
ครับ
3D Printer เพื่อสร้าง 3D Printer เอาฮาร์ดแวร์เอา อุปกรณ์ไปทดลอง นะตามนี้ ลองเสร็จเนี่ยได้มั่งไม่ได้มั่งอะไรก็แล้วแต่ถูกไหม
ใช่ครับ
เขียนโปรแกรมยังไงก็ไม่รู้ถูกไหม โอเค ทีนี้เทนก็มาปรึกษาเนี่ยหลังจากที่เทนมั่วสักระยะหนึ่งอ่ะมีมาเอาของจริงละ เพราะจริงๆอ่ะเทนไม่รู้จักเลยว่าไอ้ 3D Printer เนี่ยมันมันใช้งานเออเริ่มต้นคืออะไรยังไงถูกไหม
ครับใช่เลยครับ
ไม่รู้แหล่งที่ไปที่มาเลย
ครับ
อยากสร้างแต่ไม่มีไม่รู้ข้อมูลไม่รู้จักการค้นหาข้อมูลถูกไหม
ครับ
อันดับแรกเลยเนี่ยสมัยนี้เนี่ยมันมีอันคือวิกิพีเดียเนี่ย ถ้าเราไปดูเนี่ยนะ 3D Printer เนี่ยแรกสุดเนี่ยนะอันเนี้ยเว็บไซต์เนี่ยริบแรปแบบเป็นยี่สิบปีแล้ว มันเริ่มสร้างโดยนักคณิตศาสตร์มันสร้าง 3D Printer ขึ้นมา
อืม
เพราะว่าสมัยก่อนแพงมากเป็นล้านเนี่ยมันก็อธิบายที่มาที่ไปไปหาอ่านเอา
ครับ
ถูกไหม ดูเด่นนะ นี่คือเอ่อกราฟเนี่ยผู้ผลิตณปัจจุบันหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไปหาข้อมูลหาอะไรนี่คือแรงจูงใจแบบแรกก่อน ถูกไหม เสร็จแล้วโอเคพอเขาคุยอธิบายไปมาเสร็จปั๊บคนก็ใช้ไอ้วิกิพีเดียไม่เป็นอีกถูกไหม คือฝรั่งมันอุตส่าห์เขียนไว้อย่างดีเลย
อืม
จีนดันก๊อปตรงเนี้ยไปทำขายลั่นโลกเลยถูกป่ะ
อืม
อ่ะจริงป่ะ จีนมันไม่ได้ขายวิกิพีเดียแต่ว่าไอ้มันไม่ได้เขียนวิกิพีเดียแต่มันทำขายเพราะมันอ่านหนังสือเป็นไง
อ๋อครับ
ถูกไหมล่ะ อ่าทีนี้มาดูเนี่ยเราอ่านวิกิเองนี่ไง เพราะเราจะสร้าง 3D Printer เราต้องรู้จักมันก่อน อันดับแรกเนี่ยมันก็เขียนไว้เนี่ย build rewrap click here มันก็บอกโอเคนู่นนี่นั่นมีคนทำเต็มไปหมดเลย เห็นไหมสังเกตไหมรูปแบบก็เต็มไปหมดเลยเพราะว่าต่างคนต่างความคิดเนื่องจากเว็บนี้มันเป็น community
อ๋อ
ทำเสร็จมันก็มาโชว์หัว print head ทำไมทำไมมีหลายแบบเห็นไหม ที่เทนไปใช้เนี่ยเป็นอะไร เทนรู้ว่านี่ print head แบบไหนเนี่ยเทนรู้ไหม
อืมไม่รู้ไม่รู้เลยอะ
ก็ไม่รู้อีกว่ามันคืออะไรประวัติความเป็นมายังไง
ครับ
แต่พี่เข้าใจหมด แต่ว่าถามว่าเออทำไมถึงไม่ทำ 3D Printer ขายวะเพราะเรารู้ว่า service มันยุ่งมาก เอาไว้สอนดีกว่า
อืม
นะโอเคกลับมาที่ rewrap ก่อน พอเสร็จเนี่ยมันบอก build build rewrap ถูกไหม อ่าโอเค build build เนี่ยโอเคมีหลายรุ่นเราอาจจะเข้าไปดูก็ได้ เออน่าสนใจว่าเออมันก็มีคำวิจารณ์ถูกไหม คำวิจารณ์เนี่ยโอเคเนี่ยนะคนเขาเขียนฝรั่งเขาเขียนเขาจะโชว์เขาจะโอเคสร้างยังไงอะไรยังไงก็มีเนี่ยไฟล์ข้อมูลต่างๆคลิกเข้าไปคลิกเข้าไปมันมีการพัฒนาตัวมันอยู่ นี่คือสไตล์ของฝรั่ง
อืม
โอเคเอามาต่อ แล้วเราจะไปต่อไง ก็ไปดูก่อนเลย เฮ้ย โครงสร้างของไอ้ 3D Printer มันทำงานยังไงวะ ถูกป่ะ มันก็บอกเลยเนี่ย โครงสร้างเนี่ยก็ต้องมีนะ หลักๆเลย ซอฟต์แวร์ถูกไหม
อ๋อนี่คือตัวหลักมัน
อ่า อิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเรามาดู mechanic ใช่ไหม
ครับตัวเครื่อง
ถูกต้องว่าเคลื่อนที่ x y z นะ มีสายพานเป็นแบบสกรูเห็นไหมมันก็แยกย่อยมาให้
อ๋อ
หัวฉีด extruder มีหลายแบบอะ hot end เป็นยังไง cold end เป็นยังไง filament คืออะไร นี่คือส่วนประกอบที่ต้องไปศึกษาละ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำโปรเจกต์แล้วสักโปรเจกต์หนึ่งอะก็ต้องทำแบบเนี้ย
อืมอธิบายละเอียดดี
ถูกต้อง นี่ถ้าแทนไปนั่งอ่านนี่ก็ทำได้อยู่แล้วไง พี่เลยโอเคมาสอนเรื่องแบบนี้ถูกไหมไม่ใช่บอกว่าทำทำได้อะไรก็ไม่ได้อะไรเลย ต่อมาซอฟต์แวร์มันก็ถูกแยกเป็น ซี เอ ดี tool ซี เอ เอ็ม tool firmware เห็นไหม ซี เอ ดี คืออะไร
คือเขียนแบบ
ก็ออกแบบ ถูกไหมแล้วแบบมันได้ไฟล์เป็นอะไรล่ะ เดี๋ยวมันก็อธิบายต่อ
อืม
ถูกไหมที่เราใช้คือ เอส ที แอล เธอก็ไม่รู้เอา เอส ที แอล เขา เอส ที แอล มากู เอส ที แอล ไปจริงป่ะ
ใช่
ไม่รู้แม่งมากูก็ไม่รู้
พี่บอกให้เซฟเป็น
ก็
เอส ทีแอล
เออ save save แบบนี้ก็ไปแบบนี้ก็จำมันอย่างเดียว
ก็
ซึ่งมันผิดไง
อืม
เราจะพัฒนาตัวเองไม่เป็น
ครับ
ถ้าเธอเข้าใจอ๋อ เอส ที แอล เป็นแบบนี้ เอส ที แอล คืออะไรวะก็ไปต่อพัฒนาโปรแกรมอาจจะไปดูพัฒนาวิธีการสร้างเอ่อชิ้นงานหรืออะไรก็ว่าไปต่อมา CAM tool CAM ก็คือ เอ๊ะ CAM คืออะไรกัน
ก็คือตัวสร้าง G-code
ถูกอ้าวแล้วคนอื่นรู้ไหมว่า CAM คืออะไร
ก็
คนอื่นทั่วไปที่ไม่ใช่เทนก็ไม่รู้ว่า CAM เพราะเทนอยู่ในวงการ CAM เทนเลยรู้อ๋อเอามาสร้าง เอ็น ซี Code แต่คนอื่นไม่รู้อ่ะ
ครับ
CAM มันถูกแบ่งเป็นซอฟต์แวร์นะซอฟต์แวร์นะซอฟต์แวร์มันไอ้นะ slicer G-code sender slicer คือตัวสไลด์เอ๊ะแล้วสไลด์อะไร งงอีก ถูกไหมแล้ว G-code sender มันคืออะไร
ไม่รู้เลย
send อะไร send ไปไหน G-code interpret คืออะไรก็ไม่รู้อีกถูกไหม File File คืออะไรก็อ่านไปเขาเขียนเนี่ยเขียนไป ทีนี้ข้อดีของไอ้ของไอ้ของไอ้วิกิเนี่ย สมมุติว่าเรามาใช้ร่วมเนี่ย เรารู้สึกว่ามันไม่ดีเราก็ลงทะเบียนไปแก้ให้เขาสิ
แก้เขาได้
ก็เรามีความรู้มากกว่าเขาเราก็แก้เขาก็ยอมรับนี่คือสังคมของโลกของ open source
อืม
คือถ้าเราบอกให้แบบนี้มันผิดเราไปแก้ไม่ไม่มีการน้ำเน่ามานั่งดราม่าว่าเฮ้ยไม่ผิดไปด่าเขาไม่ใช่ ผิดคุณไปแก้ดิเดี๋ยวถ้าเกิดเขามีเหตุผลหักล้างเขาจะมาแก้เขาก็เถียงกันไปเถียงกันมาจนกลายเป็น community ที่ให้ความรู้
อืม
นี่คือวิกิพีเดียไม่ใช่คนใดคนหนึ่งเขียนวิกิพีเดียคือคนทั้งโลกมันช่วยกันเขียน
อืม
เคลียร์ไหม
ครับ
เออ ทีนี้เอามาเฟิร์มแวร์เฮ้ยเฟิร์มแวร์คืออะไรไม่รู้อีกเว้ยเดี๋ยวมาดูว่าเฟิร์มแวร์คืออะไร G-code Interpret นะซอฟต์แวร์ File คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะมาถึงอิเล็กทรอนิกส์ละ อิเล็กทรอนิกส์มา controller stepper motor end stop heat bed เห็นไหมเอ่อ stepper driver ซึ่งอันเนี้ยผังนี้นะสำหรับพี่พี่ว่าพี่ยังพี่ว่ายังไม่มันยังไม่เจ๋งพอความรู้สึกพี่นะ
ครับ
แต่โอเคถ้าเราสนใจเราไปแก้แต่ว่าเราให้ เจียมตัวไม่อยากไปแก้เพราะว่าคืออยากจะแก้นะแต่ว่าเฮ้ยเราก็มาเถียงเราดีกว่า สาเหตุคืออะไรรู้ไหมเพราะว่าเฮ้ย บางที เรา เราไม่กล้าหรืออะไรเนี่ยนี่คือสไตล์ของคนไทยแต่ฝรั่งมันก็เขียนก็ทำไปอะไร
ครับ
โอเคนะ อ่าขอปิดหน้านี้แล้วกัน ทีนี้เมื่อกี้ที่เราดูผังอ่ะเออไม่ได้เว้ย เพราะเราเอาผังมาอธิบาย ผังอันนี้เนี่ย เอ่อเนื่องจากเราต้องมาอธิบายซอฟต์แวร์แล้วอ่ะเอาเราดูนะ ทีนี้นี่คือองค์ประกอบของ 3D Printer นะ
ครับผม
ถูกไหม
ครับ
เราอย่าไปสนใจซอฟต์แวร์เราไล่ทีละส่วนเลยอิเล็กทรอนิกส์ mechanic mechanic เนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ครับ
โอเคเพราะว่าเรามีพื้นเราทำได้ ส่วนที่เป็นปัญหาของเราคืออิเล็กทรอนิกส์ extruder แล้วก็ซอฟต์แวร์ถูกไหม
ครับ
โอเคเราไล่ทีละส่วน วันนี้เราพูดถึงเลยอิเล็กทรอนิกส์มีอะไรบ้างมี controller มี step motor end stop คือ limit switch นั่นแหละ
อืม
ใช่ไหม heat bed คือทำไม heat bed คืออะไรล่ะเห็นไหม ไม่รู้ไปหาอ่าน search ไปในวิกิพีเดียแหละ เพราะว่าพลาสติกบางตัวเนี่ย มันต้องอาศัยความอุ่นหรือความร้อน
อืมฐานมัน
ขณะปริ้นฐานมันเลยต้องร้อน ช่วยอุณหภูมิช่วยว่างั้นเถอะพวก เอ บีเอส
อ๋อ
อ่ะอุณหภูมิสูง
ถ้าถ้าปิ้นสูงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ คือก่อนแผ่นแผ่นแผ่นพื้นน่ะของเราอ่ะใช้กาวหรือใช้กระดาษถูกไหมเพราะเป็นเป็น พี แอล เอ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นเอ่อพวก เอ บี เอส อ่ะอุณหภูมิมันไม่ไม่มันไม่ใช่ร้อยเจ็ดสิบแล้วอาจจะสองร้อยกว่าเนี่ย
อืม
ถูกไหม
ขึ้นอยู่กับเส้นพลาสติก
ถูกต้องเพราะฉะนั้นมันก็มีประสบการณ์อะไรซึ่งเขามาเขียนไว้ในวิกิพีเดียเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าจะทำ 3D Printer น่ะอ่านแค่ในนี้เหลือเฟือแล้ว
ครับ
นะโอเคก็มาไล่ในนี้แหละพี่หนึ่งบอกโอเคแนะนำให้ rewrap rewrap นี่แหละอยู่ในนี้แหละอย่างเดียวเลย อย่าไปหาที่อื่น ถามว่าถามในกลุ่มเขารู้กันจริงหรือเปล่าเขาบอกเราจริงหรือเปล่าแต่ในนี้เขาบอกเราจริงเพราะเขาตั้งใจ ถูกไหม
ครับ
แล้วมันเป็นการแบ่งปันประสบการณ์อ่ะโอเคอันนี้ปิดเดี๋ยว โอเค ทีนี้ มาดูเมื่อกี้เราบอกว่าฮาร์ดแวร์เราก็ไป search มา ไป search ข้อมูลว่าไอ้ฮาร์ดแวร์เนี่ยเป็นยังไงในนี้มันก็เขียนได้หมดอีกแหละ มันบอกว่าเมื่อกี้มันบอกว่า เอ่อเห็นไหมเมื่อกี้พี่อธิบายให้ฟัง get a wiki account คือเทนสามารถเข้าไปแก้ได้ ถ้าเทนเก่งอะนะ
ครับ
อ่ะเราไม่เก่งอะเราไป สร้างใช้ดีกว่า ทีนี้วิกิเนี่ยมันก็มีระบบการอ่านอีกนะ Reader Option เมื่อกี้เราถึง software toolchain แล้ว ซอฟต์แวร์เราผ่านไปก่อน เราสนใจคืออิเล็กทรอนิกส์ถูกไหม
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเฟิร์มแวร์เดี๋ยวเราค่อยพูดถึง
ครับ
เอาอิเล็กทรอนิกส์ก่อนเพราะว่าคืออุปกรณ์ที่มันเอ่อมองเห็นจับต้องได้ นะ อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันบอกว่าโอเค general redap electronic broken down นู่นนี่นั่นก็ว่าไป controller เป็นไงเนี่ยเห็นไหมมัน list of electronic ละ มันบอกว่าเนี่ยนะ Redap ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะใช้ based on Arduino microcontroller อ่าบางคนก็เถียงว่า Arduino มันไม่ใช่ microcontroller ก็โอเคก็เถียงกันไปเถอะ ปัญหาของมันก็คือ เขาเรียก Arduino ถูกไหมเพราะนั่น สาเหตุเราต้องไปดูประวัติอีกว่าทำไมเขาถึงเรียก Arduino เรื่องมันยาว อันนี้เราไม่พูดถึง
ครับ
เราวันนี้เราคุยเรื่อง 3D Printer ไมโครคอนโทรลเลอร์ที่เราใช้อ่ะ ทั่วไปเราใช้ Mega สองห้าหกศูนย์คือไอตัวเนี้ย นะ ซี พี ยู สองห้าหกศูนย์เนี่ยก็มีคุณสมบัติซึ่งมาอ่านอีกแล้วถามว่าเทนอ่านออกไหมเนี่ย
ไม่รู้เรื่อง
เพราะเราไม่ได้เรียนสายนี้มาจะไปรู้เรื่องได้ไงมันเลยมีคนกลางไอ Arduino มันคนกลางทำให้เราเข้าใจมันได้ง่าย ถูกไหม สมมุติว่าเทนจะทำกับข้าวเนี่ยพี่ถามเทนว่าเทนจะต้องเลี้ยงหมูเองไหม ทำข้าวขาหมูอ่ะ
ไม่จำเป็นนะ
ถูกเทนไปซื้อขาหมูมาใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะมีมันจะมีคนเลี้ยงหมูคนขายหมู คนฆ่าหมู คนชำแหละหมูพ่อค้าขายปลีก แล้วเทนเป็นพ่อค้าเอามาผัดขายหมู
อืม
เพราะฉะนั้น Arduino มันคือโปรแกรมตัวหนึ่งนะ ที่ จะต้องเอามาใช้สำหรับ การเขียนโปรแกรมเนี่ยเพื่อโปรแกรมลงบนไมโครคอนโทรลเลอร์ไอ้ Mega สองห้าหกศูนย์ตัวนี้แหละ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเขาทำไว้ให้เราใช้อยู่แล้วคือไอ้บอร์ดที่ออกมาคือบอร์ดตัวเนี้ย
ครับ
อันนี้คือ ซี พี ยู Mega สองห้าหกศูนย์ เห็นไหมมีขานู่นขานี่ออกจ้ำเต็มไปหมดเลยก็คือไอ้ขาที่จ้ำพวกเนี้ยพวกเมื่อกี้ นะ เนี่ย
อ๋อออกออกจากตัวนี้
ถูกเราไม่มีปัญญาหรอกที่ไปทำมันถูกไหมล่ะเขาก็เลยโอเคทำให้ user ใช้งานได้ง่ายทีนี้พอเขียนโปรแกรมอีกโอ้โหตายเลยเว้ย อะไรศูนย์ เอ เอฟ เอฟ แบบเนี้ยถามหน่อยว่าคนทั่วไปมันจะรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้นะครับถ้าไม่ได้เรียน
ถูกไหม ก็มันไม่เรียนก็ไม่รู้ไงก็กลายเป็นเรื่องยากถูกไหม เทวดาเรียนกัน เราไม่ใช่เทวดา หน้าที่เราคือเอาไปใช้ นะโอเค เอาไปใช้เนี่ยก็คือเรากลับมาที่บอร์ดเนี่ยมันเอ่อไอชิปตัวเนี้ยดำๆเนี่ยนะตัวหนึ่งเนี่ยมีต่อแขนต่อขามีนู่นนี่นี่มันองค์ประกอบตามข้อแนะนำของผู้ผลิต เข้าใจเปล่า
ครับ
แล้ว ไมโครโปรเซสเซอร์ตัวนี้ที่เราเรียกว่าไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ย มันมีความสามารถที่โอเคเอ่อ เอามาประมวลผลได้ แต่การเขียนโปรแกรมมันมีหลายรูปแบบ
อืม
ทีนี้ไอ้โปรแกรมที่เราใช้นี่ที่เราเรียกว่าเฟิร์มแวร์เพราะมันถ้าถูกเขียนลงในไมโครคอนโทรลเลอร์เราเรียกว่าเฟิร์มแวร์ แต่ถ้าถูกเขียนบน พี ซี เรามักจะเรียกว่าซอฟต์แวร์
อืม
เคลียร์ไหม
ครับ
แค่นั้นเองเฟิร์มแวร์มันอยู่มันถูกฝังอยู่ในอุปกรณ์ แต่ พี ซี มันอยู่ในโน้ตบุ๊กอยู่ในฮาร์ดดิสก์ ทีนี้โปรแกรมเนี่ยมันมีหลายภาษาไง ภาษา Assembly ภาษา C ภาษาเต็มไปหมดเลย ไอ Arduino มันก็เลือกรูปแบบของภาษา C มาใช้ นี่คือรูปแบบของมันถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเค เราก็ต้องได้โปรแกรมสำหรับเขียนลงบน เอ่อไมโครโปรเซสเซอร์ตัวนี้ ถูกไหมตัว ตัวนี้
ครับ
ทีนี้จากตรงนี้เราเรียกว่า input output แล้วมันก็ต่อไปที่ limit switch มั่งต่อไปที่ stepping motor ต่อไปที่ heater ตามผัง ถูกไหม ตามผังการทำงานของไออุปกรณ์นี่แหละนะมี step motor มั่ง limit switch มั่งควบคุมอุณหภูมิของ base มั่งใช่ไหมสั่งให้มอเตอร์หมุน
อืม
ถูกไหม สั่งให้ฮีเตอร์ทำงาน
ครับ
ถูกต้องเปล่า
ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่เข้าใจว่า อ๋อ มันเป็นไมโครโปรเซสเซอร์หรือว่าไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยนะ ถูกไหมตัวเนี้ยเอามาใช้งาน เขาเลือกตัวนี้ เพราะว่าเขาคิดว่ามันเหมาะสมที่สุดง่ายที่สุด แล้วก็user ทั่วไปเนี่ยชาวบ้านเนี่ยใช้งานได้
อืม
ทีนี้ เรามาดูที่ Redap ต่อ ใน Redap เนี่ยนะ ในนักพิเทเนี่ย โทษเออใน Redap ก่อน มันบอกว่าอิเล็กทรอนิกส์เพราะเมื่อกี้เราพูดถึงเฟิร์มแวร์นะ ตอนนี้พี่ยังไม่ไปเฟิร์มแวร์นะ เอาแค่อิเล็กทรอนิกส์ก่อน
ครับผม
เห็นไหม heat bed มันก็บอก heat bed มีกี่แบบ ทีนี้ปัญหาของมันสังเกตนะ รูปกราฟิกไม่มีเว้ย คนไทยไม่ชอบอ่านหนังสือไง ไม่มีกราฟิกกูก็เลยไม่อ่าน เห็นแต่ตัวอักษรกูเลยไม่อ่าน แต่พี่นะอ่านหมดเว้ย Why heat bed มันก็บอกว่า heat bed เห็นไหมมันจะไป heat bed อะไรนะวิกิมันพูดถึง heat bed อย่างเดียวเลย
อืม
เนี่ยนี่คือ heat bed เนี่ยลักษณะของ heat bed
ครับ
เห็นไหม มันก็ไล่อ่านเนี่ย คุณอ่านไหวไหม ชนิดของ heat bed ดีไม่ดีอะไรก็แล้วแต่ไอ้ในกอมาเขียนไว้ในขอมาแก้
อืม
ถูกไหมเนี่ยนะ โอเค พอมาเสร็จ mechanical อะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็ไปอ่านต่อถูกไหมเพราะเดี๋ยวพี่ไปตรงอื่นต่อ
ครับผม
เห็นไหมแล้วมาต่อมาคำว่า tool chain เห็นไหมเมื่อกี้เราพูดถึงเอ่อตัวเนี่ย โอ้โทษ มันไปไกลแล้วเนี่ย นะ อิเล็กทรอนิกส์ก่อน ปั๊บนะ เสร็จแล้วย้อนมาเมื่อกี้เราพูดถึงไมโครคอนโทรลเลอร์ใช่ไหมเราต้องการซอฟต์แวร์คือหรือเฟิร์มแวร์ตอนนี้เข้าใจว่าเฟิร์มแวร์แล้วนะ
ครับเข้าใจแล้วครับ
โอเค เราขึ้นไปข้างบนเลย มันบอกว่าเนี่ยโอเคมันบอกว่าเฟิร์มแวร์ถูกไหมเราต้องมีเฟิร์มแวร์มาใช้งาน ปั๊บ เฟิร์มแวร์มีหลายตัว Cross Compiler มันอธิบาย install Arduino ไอ ดี อี Arduino ไอ ดี อี ก็คือตัวโปรแกรมสำหรับเขียน compile Arduino แล้วได้ ชุดคำสั่งภาษาเครื่องเพื่อ เขียนลงบน ไมโครโปรเซสเซอร์ตัวเนี้ย ใช่ไหมเขาทำให้สะดวกคือเราเสียบปั๊บเราเสียบ ยู เอส บี ปั๊บมันรู้จักนู่นนี่นั่นเราเลยไม่รู้ว่ามันเขียนจริงๆเขียนยังไง
อืม
ก็นี่คือเราบอกแล้วไงเราระดับ user ระดับแบบกระจอกอ่ะ ไม่ใช่เทพ
ครับ
แต่เราใช้ได้แล้วกัน นะโอเค มันบอกเฟิร์มแวร์มีหลายอันเนี่ย เยอะแยะเต็มไปหมดเลย cross compiling ใช่มันมันมันมีข้อแนะนำหมดเห็นไหมเราทำตามข้อแนะนำมันนี่ถ้าอ่านไม่ออกนะก็ปี้ไปแปลโน่นเลย Google Translate อ่ะ อันนี้มันยังทำได้เลย G code เห็นไหมเนี่ยนี่เขาเขียนไว้มั่วอยู่นิดนึง ถ้าอ่านก็ยังงงอ่ะ นะ after microcontroller has firmware load เห็นไหม ถ้าเราถ้า microcontroller ตัวเมื่อกี้มันติดตั้งเฟิร์มแวร์ไปแล้ว ตัวเนี้ย
ครับ
ถูกเขียนเฟิร์มแวร์ลงไปแล้วด้วยโปรแกรม Arduino ถูกไหม
ครับ
โอเค มันก็บอกว่า นะ ผ่านด้วยสายสองสองอะไรก็แล้วแต่ serial เนี่ยโอเคเนี่ยนะมันบอกว่า list firmware ซึ่งนี่คือตัวอย่างแล้ว Sprinter Marlin T ครับอ่าเทนเริ่มรู้จักเมื่อกี้เราพูดถึง Marlin บ่อยถูกไหม
ครับ
มันว่า list of firmware ซึ่งอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้เพราะมันเป็น open source ในกอมามาพัฒนาให้ไม่ดีไว้พัฒนาใหม่ในขอพัฒนาก็แล้วแต่มันก็เกิดนู่นนี่นั่นทั้งหมดมันมาจาก จี อาร์ บี แอล นะ
อืม
โอเค เซนไอนะมัน more info มันให้ข้อมูลมาเนี่ย หลักการของไอ้สายเครื่องปริ้นสามดีเราใช้ file type คือ เอส ที แอล ถูกไหม
ครับใช้ เอส ที แอล
แล้ว slice ด้วยโปรแกรม Slicer ซึ่งโปรแกรม Slicer มีตั้งหลายหลายตัวเหมือนกัน เราใช้ slice สาม สาม อาร์ ป่ะ
ไม่
เฮ้ย slice สี่ สาม อาร์ มันฝังอยู่
ฟังอยู่ในรีวิทยาแล้ว
Screen Fox ถูก
อ๋อ
แล้วตัวนี้คือตัวส่งคือ host software คือเป็นตัว G-code sender และ Repetier คือตัวส่งเหมือนกับของ จี อาร์ บี แอล เหมือนกับตัวตัวส่งส่ง G-code ไง เราถึงมี terminal
ตัวควบคุม
ตัวควบคุมไง ตัวส่ง
อืมตัวสั่งให้เครื่องเดิน
สั่งสั่งไอ Marlin Sprinter หรือว่า Repetier จะเป็นตัวรับ ไปประมวลผลไง เพื่อให้เครื่องเดินให้ฮีเตอร์ทำงานเดี๋ยวมันอยู่ที่ตัวนี้ถูกไหมตามคำสั่ง
อืม ครับ
คำสั่งไหนก็คำสั่งนี้เลย นี่ยกตัวอย่างของ Repetier พวกพวกเอ่อ ตัวโปรแกรมควบควบคุมเนี่ย มันจะส่งนี่นะและอาจจะเป็นเอ่อ เนี่ย front face อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เราคือเราใช้ใน Repetier เนี่ยมันจะส่ง G code เนี่ยมันส่งรหัส G ตามเนี่ยออกทางช่อง ยู เอส บี คือ serial นี่แหละเนี่ยตามรหัส G เนี่ยรหัส M เนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ย มันส่งมาที่มาลินส่งมาที่ Repetier Repetier ประมวลผลดิ
ครับ
เคลียร์ไหม
ก็คือเมื่อกี้นี่ G code เมื่อกี้นี่ครับ
ถูก ถูกส่งด้วยโปรแกรมตัวนี้ Repetier ถูกไหมผ่าน serial ถูกไหม
ครับ
ใช่ป่ะ
อืม
ส่งผ่าน serial เสร็จตอนนี้เราก็เลยไป jog มันได้ไง ถูกไหม
อ๋อ
ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเราส่งข้อมูลเนี่ยตาม terminal เนี่ยข้างล่าง ถ้าเกิด เทนไม่รู้จักอ่ะเทนจะเขียนได้ไงเนี่ยเทนจะรู้ได้ไงว่ามันคืออะไรถูกไหม ซึ่งอันเนี้ยโอเค ถ้าเราไม่ใช้ Repetier ล่ะโอเค ส่งด้วย Arduino ก็ได้ไหม นี่ยกตัวอย่าง สมมติว่าเป็นละ เห็นนะเนี่ยอ่าอ่า จี ศูนย์ X สิบนี่ อ่าก็ enter มันก็โอเคกลับมาเห็นไหม ทีนี้คนก็เออเขารู้จักชุดคำสั่งของ ของตัวเอ่อ Repetier เขารู้วิธีการเขียนควบคุมส่งข้อมูลกลับไปกลับมาตามคู่มือที่เขาเขียนไว้
ครับ
มันก็เลยเกิดเป็นโปรแกรม Repetier แต่แต่เทนสังเกตเราใช้ Repetier เราไม่คุ้น ขาดบางอย่าง ไอ้คนอื่นอาจจะเขียนไว้ดีกว่าไง Rap Snapper หรือว่าอะไรอาจจะมีดีกว่าหรือว่าอาจจะเขียนเองก็ได้ เคลียร์ไหม
ครับ
โอเค เพราะนี่คือการสั่งให้เครื่องจักรกลทำงาน นี่คือเฟิร์มแวร์คือตัวที่ควบคุมเครื่องจักรกล โดยรับคำสั่งจาก เอ่อรับคำสั่ง G code จากที่ Repetier ส่งไปให้ เคลียร์ไหม
ครับผม
โอเค เพราะฉะนั้นจริงๆตอนปัญหามันไม่แค่นี้ ปัญหาติดมาที่เรื่อง mechanic เรื่องสายพานเรื่องการขับเคลื่อนอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมมันต้องมีตัวแปรถูกไหมล่ะ เทนใช้สายพานเทนใช้สกรู มันจะมีพารามิเตอร์ของตัวตัวตัวฮาร์ดแวร์อีกถูกไหม
ครับใช่ครับ
นั่นแหละคือปัญหาสั่งแล้วมอเตอร์เดินมั่งไม่เดินมั่งอะไรกันนี่คือสิ่งที่เราจะคุยต่อ
Stepper พวก stepper
เออ ในเนี้ยมันสอนไว้นะ ในตัวเอ่อ ตัว Repetier เนี่ยมันสอนไว้ทั้งหมดเลยนะเห็นไหมนี่คือซอฟต์แวร์แต่ละตัวเนี่ย ตัว control เนี่ยเห็นไหมเต็มไปหมดเลย เราก็เลือกใช้เนี่ย หรืออาจจะมีคนที่เขียนดีกว่านี้ก็ได้เนี่ยเฟิร์มแวร์เนี่ย นะ list firmware มาดูดินี่อยู่ไหนวะ มีอะไรมั้ง นี่คือเจาะลึกอะ ก็เดี๋ยวสักพักต้องหยุดก่อนแล้ว เดี๋ยวเทนต้องเดินทางแล้ว ก็ได้แค่ไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไว้คราวต่อไป นี่คือเฟิร์มแวร์เนี่ย Klipper Spinter T ครับอะไรเต็มไปหมดเลย จี อาร์ บี แอล ก็มีเห็นป่ะ
ครับ
Max สามก็ได้ Linux ซี ซี ก็ได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ตอน slice อะว่าคำสั่งอะคำสั่งไม่เหมาะกับใครไงก็คือ post processor ที่เหมาะสม
ครับ G-code ไปเหมาะกับไอ้โปรแกรมตัวไหน
ถูกต้อง นะ ถ้าเราไปดูใน slicer เนี่ย อ่ะอ่ะเมื่อกี้เปิดได้ไปเทียกันอีกทีดิ อ่ะเปิดเปิดได้ไปเทียอีกที โอเคอ่ะเทนโหลดไอ เอส ที แอล มาสักตัวนี้ connect ก่อน โอเค อ่ะ ก่อนเราจะ slice เนี่ยนะนะตอนนี้ slicer มันใช้ Cura Engine เนี่ย เห็นไหม
Cura Engine
ชื่อมัน Cura Engine ก็โอเค ตัวนี้มันก็เก่งนะ มันอยู่ที่การ slice เนี่ย ซึ่งโอเคเทคนิคในการ slice ก็ต้องไปอ่านอีกว่า slice ปั๊บบางทีมันมีโค้งมี support เกิดปริ้นไปแล้วข้างล่างอ่ะ มันมีเว้าอ่ะ มันต้องมี support ข้างในถูกไหม
ใช่ครับ
ไม่งั้นมันก็ปริ้นไม่ได้ support มากไปแกะไม่ออกอีก
มันก็ไหล
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยก็คือเอ่อ Cura นะ มันก็มีการ config อย่างเนี้ยใช้ตัวอื่นก็ได้เนี่ยเห็นไหม slice สามสาม slice สี่สาม อาร์ ก็ได้
อ๋อ
มันอยู่ที่เทน config ไง อันนี้คือต้องซนและต้องเล่นต้องทดลอง ไม่ควรจะถาม ถูกไหม
ครับนะครับ
เอาคือเข้าใจหลักการ เพราะปัญหามันคือ ถ้าเราเข้าใจหลักการเนี่ยโอเคลองไปดูซิ หลักการของการ slice slice เพื่ออะไรถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆพี่พูดถึงว่าตอนนี้อยากจะให้ค้นคว้าด้วยไอ้เว็บไซต์เนี่ย Relab เนี่ย ตัวเนี้ย จุดประสงค์ที่เรานั่งคุยกันวันนี้ ซึ่งจริงเรื่องมันอย่างอียาวถูกไหม เดี๋ยวมาคิวต่อไปเราก็มาคุยเรื่องการ set up การ config การเขียนโปรแกรมหรือการ burn โปรแกรมหรืออะไรก็แล้วแต่ถูกไหม แต่ว่าวันนี้สิ่งที่เราได้เนี่ยเราเข้าใจถ่องแท้แล้วว่า อ๋อ หลักการของไอ้ 3D Printer มันมาจากไหน แล้วแหล่งข้อมูลที่แท้จริง เราควรจะไปอ่านที่ไหน
ครับ
เคลียร์ไหม
โอเคครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือจุดหลักใหญ่ที่อยากจะคุยวันนี้ โอเคไหม
โอเคครับ